ไปเบิงบรรยากาศงานบุญงานประเพณีอีสานบ้านเฮากันแน่ช่วงนี้บุญเดือน4นะครับหลายพื้นที่จัดกิจกรรมกันอย่างคึกคักอย่างเช่นที่นครพนมครับจัดงานประเพณีบุญเดือน4เพื่อนมัสการพระธาตุประจำอำเภอเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เริ่มที่วัดธาตุประสิทธิ์นะครับอำเภอนาหว้าครับก็มีการจัดงานนมัสการพระธาตุประสิทธิ์บุญเดือน4ของดีนาหว้าประจำปี 2568 จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 63 เน้นรูปแบบการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดจนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละเผ่าและภูมิปัญญาชาวบ้านของอำเภอนาหว้า มีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบครับซึ่งปีนี้ได้รับเกียรติจากนายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในงาน ชาวอำเภอนาหว้าเองก็ร่วมใจจัดขึ้นตั้งแต่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาจนฮอดมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของการจัดงานครับโดยมีนายอภินันท์ชาจิตตะนายอำเภอนาหว้าพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรมกันการจัดงานเทื่อนี้เป็นการแสดงออกถึงความฮักความสมัครสมานสามัคคีความศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอนาหว้าที่มีต่อองค์พระธาตุประสิทธิ์ที่เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอนาหว้าเป็นการดำรงไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดกันมาให้คงอยู่ตลอดไปอีกทั้งก็เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของดีให้ปรากฏสู่สายตาจารึกไว้ในความทรงจำของพี่น้องประชาชนครับ